วันนี้ก็ผมคนที่ดูรายการนี้นะครับเออพูดไม่ถูกอะก็วันนี้ก็มาเล่นเกมเออภาคต่อของมาริโอเนโกะนะครับ ก็คือ คนสร้างกับมาริโอเนโกะนะครับแต่ก็เล่นยากเหมือนกันด้วยนะครับคือไปดูของคุณตรงนี้นะเขามันน่าสนใจดีก็ลองมา cast มั่งนะไป อู้ไปละอุ้ยอู้หนามหนามอู้แล้วก็จะมีไก่เหยียบไก่ครับเอา ไอสัตว์โอ้ลบสี่แล้วก็คือเมื่อกี้ผมเล่นไปนิดหน่อยนะครับเลย เกิดเหตุบางอย่างครับอ่ะ ขึ้นไปเพลงเสียงเพลงดังมากครับจากตรงนั้นก็จะมีนั่นนะครับ อือไปแล้วอุ้ยหนอนหนอนอุ้ยชิบหนอน ไอ้หนอนหูเอ้ยหนอน นี่กูหนอนอย่ายุ่งกับกูไอ้หนอนนี่ก็เออ ไก่อุ้ยชิบ นั่น ใจห่าเลยครับ ลบห้าแล้ว ขอโทษถ้าตอนนั้นตอนนี้ก็คงจะเป็นหนึ่งนะครับถ้าสมถ้าผมยังไม่ได้อันนั้นเล่นไปก่อน อึ๊ะอึ๊ะอึ๊ะโอ้ โหตายห่า แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ น่าสนใจนะ เล่นยากไอ้มาริโอมาริโอเนโกะ แต่อันนี้มันจะมีความน่ารักกว่านะครับจากนั้นก็มีหนอนนะครับนั่นไงเอาอีกแกโอ้โห ไม่ฉันกันนะฮะ ทำไมพาไปต่อครับ บึ๊บ โอ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บบินบินหนอนหนอนน้อยหนอนโอ้ โหแม่ง จะรอดจากตรงนี้ไหมเนี่ยลบแปดแล้วโอ้ลบแปดแล้ว เฮ้ย มึงมึงตะปะจื้อกระจื้ออะไรเราเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่ง ลบเก้าแล้วจะสิบแล้วเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย ตายมันตายครับ อึ๊บไอ้หนอนมานี่หนอนหนอนหนอนเออได้หนอนแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง เฮ้ยไอ้หนอนเออรอดแต่ก็จะมีไก่มานะครับ อึ๊บอ่ะ เฮ้ยหนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโอ้ โอ้ โอ้เกือบไป อึ๊บมาดิ เอาเอา โง่โง่โง่เหรอ เฮ้ยหนอนเอ้ากูฆ่ามันไปแล้วนี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาเว้ย มึงตามมาทำไมวะหนอนไก่แก ขึ้นไปดิวะ เฮ้ยโถ นี่มึงเออได้แล้วโอ้ยมีธงธงธงว้ารอแล้วกูเก็บธงแล้วโอ้แม่ง หลอกแหลมอันนี้อ่านั้นอะไรของมึงเนี่ยนะครับ เฮ้ยกังหันลมมันแปลกๆ โอ้โอ้แป๊บนึง ลงหม้อได้ป่ะเนี่ย ลงได้โอ้ลงได้ด้วยอ่ะโอ้ ลงได้ด้วยอ้าว เชี่ยเลยวะโอ้กูลงมาปุ๊บกูตายเลยลบสิบจนได้เลย เฮ้ยกูทนไม่ไหวแล้วเว้ยเยอะ ชนอ้าว เอ้า อะไรวะโอ้โห เฉยเลยครับเฉยเลย อืมไก่ ตรงนี้ครับกังหันลมจะหล่นลงมานะครับให้เรารีบหลบนะใช่ป่าวะ อ่านั่นไง ควิดละ เราจะปิดสปีดนะครับ หล่นมาดีวะ ทุกโอ้โห โหรวดเร็วจังวะ แม่งเอ้ย หรือว่าต้องหลบข้างบนวะเออเออข้างบนเออโบรอดแล้วเอ้าเอ้า เอ้าไอ้สัสโอ้โหแม่ง ลบสิบสี่เลย ไอ้สัสเอ้ยกู อ้าว ไอ้สัส ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วเบอร์ผมอยากจะเกิน ใหม่ก็ได้ไก่ เออเอ้ยเอ้ยหลบทันอู้อู้รอด เอ้ยผงเอ้าเอ้า พอครับพอพอ เฮ้ยเอาครั้งหนึ่งก็ได้ จะชนะอยู่ไอ้สัตว์ ลบสิบเจ็ดแล้วลบสิบเจ็ดแล้วเฮ้ย เพลงจะเพาะไปไหน อุ้ยหลบหลบเออหลบทันนะครับแล้วจากนี้ก็ ผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ขอให้ รอดแล้วกันนะครับ กระโดดครับอู้ผ่าน ตรงนี้ไปได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย